ยังได้ก่อ ยาคิดออก ไม่ใช่
ไม่ได้ให้ร้องเพลงเสแม่บอกมันสิ
เธอน่ะชื่ออะไร
ได้
เสแม่ลิ้นเลิ้นพันหมด ชื่ออะไร
เมียพี่มีชู้
เอามึงสองเพลงแล้วเฮ้ย
ชาวบ้านรู้หรือเปล่า ไม่เคยรู้ข่าวแพงพาย
เฮ้ย ไปใหญ่แล้ว
ผู้หญิงผู้ยังในช่างอะไร ชอบเปลี่ยนสไตล์ไวไฟสิ้นดี เมียพี่มีชู้ ไม่ใช่
ไม่ได้ให้ร้องเพลง ถามว่าชื่ออะไร
ชอบก็ไม่บอก
ไม่ได้ชอบอยากรู้
โอมาเถิดนะกะไรแม่มา
โอ้โห
โอมาเถิดนะ
โอ้โห
กะไรแม่มาเร็วเร็วอย่าช้าเลยนะแม่นานวลใหญ่
หน้าพัดลมนะ หัวโบ
ในก็นึกสนุกเชื่อขยับ ยับ
เฮ้ย
ขยับขยับขยับออกมาไวไว
หัวโบ
ต่างวงเอาไว้ลงนะจะให้เอกชัยลาไปหรืออย่างไรให้มาหลายคนดนตรีเพื่อนบ้านเขาจะนั้นรำคาญให้เลยสายใจ
โอ้โห อะไรเนี่ยเฮ้ย ไอ้ไร
จะดูมาให้พี่ด้วยอย่าปล่อยให้หมามันกัด ขา พี่โอ้ย
มึงนี่บ้าคนเดียวไม่พอช่วยตังหัวหมูบ้าไปด้วย ขอได้ชะไม่ใช่ค่ะไอ้นี่หูมันตึงต้องใช้เครื่องช่วยไม่ใช่ค่ะ
หูตึง
แล้วก็ไม่บอก
ไม่ใช่ค่ะ
โอ้โห
จัดการสิลูก
เออตั้งนาน ทำไงเนี่ย มานี่มานี่ เฮ้ยมานี่ มึงเลงอะไรอ่ะ
ตกใจ
นี่นี่ โอ้โห ตังตึกเลย
บ้านไปกระต๊อบยังไม่ปลูกตึก
ที่ดังเข้าหู
เจ็บจุง
ฟังฟังได้ยินชัดไหม
ได้ยินอ่ะ
เออถามว่าชื่อว่าอะไร
อ๋อ ลืม
อ้าว ชื่อตัวเองลืมได้ยังไงนึกสิ
นึกแล้วลืมจริงๆ
แต่แม่ถามมันแต่แม่ขี้เกียจพูด
ลูกชายฉันถามว่าเธอน่ะชื่ออะไร
อ้าวปะโถ
เออ
เจ้าสองคนได้ไง
อ้าว
เออบอกว่าลืมลืมลืมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทหารจับตาเอาหาชีวิตเด็ก
ไอ้นี่มีชื่อว่านายลืมไม่ใช่ค่ะ
แล้ว
ชื่อในลืม
ใช่ค่ะ
โอ้โหแล้วจะมาจับผีเสื้อ
ใช่เสือต้องขอยืมวัด
มาจับมาจับผีเสื้อทองใช่ไหม
จะมาค่ะ
เออรอก่อนรอก่อน
นั่งล่าง
ไอ้หนู
ดีจ้า
มาทำอะไรอะลูก
ไอ้หนูไม่จับผีเชื่อ
มาจับผีเสื้อ
ผีเชื่อ
จับได้หรือไงอะ
ไอ้หนูจับได้หนูมีมันต้องพิเศษเนี่ย
ชื่ออะไรลูก
ไอ้หนูชื่อแสงเดือน เอ้ย ไอ้หนูงานกูไม่เลื่อนนะ เดี๋ยว
มาด้วยกันหรือเปล่า
มึงถือไว้
อันนี้พี่หนู
ไอ้ไหนไอ้ไอ้เวลารอไม่นอนไอ้เนี่ยชอบตะเวนเนี่ย
เอ้า
ปลุกลูกปลุก
แสงดาวแสงดาวเฮ้ย
ขอเดินไปขึ้นไปเข้าไม่ได้ค่ะ
จำงานกูได้ด้วย
แย่ไปเขาไม่ผ่านหน้าแม่งเลย
โอ้โห
หัวหมู
เฮ้ยหัวหมูปอบตลอดเลย
เล็บเล็บแม่มึงด้วยนะ
ไก่ร้อนๆก็ชอบ
นี่ไอ้หนูไปจับได้แน่นะแน่ใจนะ
ไอ้หนูจับได้
น้ำเต้าวิเศษ
เต้าวิเศษจ้ะ
ดูดอะไรเข้ามาก็ได้
ดูอะไรก็ได้
ไปกี่วัน
หนูไป หกเจ็ดวัน
จะไปหกเจ็ดวันหนู
หนูไปเจ็ดวันหนูเปลี่ยนใจหนูไปเจ็ดวัน
เจ็ดวัน
หนูไปเจ็ดวัน
ไอ้หนูไปหกวันใช่ไหมคะ
หกเจ็ดเจ็ดหกเออ เขาไปกันหกวันแล้ว
ไม่ใช่เจ็ดหกมีแต่หกหกเพิ่งออก
ไม่ใช่ไปกี่วันเขาหกวันแล้ว
ไปห้าวันเลยอ่ะ
ไอ้นู่นอ่ะ
ไอ้ลืม เจ้าเรียก
ไปกี่วัน
ได้ สาวบางโพนี่โกนจริงโอ๊ย สาวบางโพนี่โกนจริงอ่ะ
ลุกอีกแล้ว
โพนี่โกนจริง โพนี่โกนจริง ปิดพัดลมไม่ได้เลยโอ้ไม่เลย ไม่น่าเลย สาวบางโพ
ร้อนไม่ได้
สาวบางโพนี่โกจริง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 สาวบางโพนี่โกไอ้ เจ๊
โอ้
หน้ามึงฟินมากเลยรู้ไหม แม่งเดี๋ยวถ้าเป็นลมแดดจะตกหัวทิ่มเลย ไอ้ลืม
บอกให้มึงร้องเพลงถามมึงจะจับผีเสื้อกี่วันกูไปห้าวัน
งั้นหม่อมฉันไปสี่
ไอ้หนูไปสาม
หนู
ไอ้หนูไปสองไม่ใช่
นั้นหม่อมฉันไป หนึ่งวัน กูไปหนึ่งวันแล้วมึงจะไปกี่วัน
หม่อมฉันไปครึ่งวัน
ไอ้หนูไปสองนาที
งั้นไอ้หนูไปเดี๋ยวนี้เลยไหม
เด็กเวรตัวแค่นี้คิดจะเที่ยวกะหรี่กัน
ไปบ่อย
กลางวันด้วย
โชคดี รีบไปรีบกลับ